ฮัลโหล สวัสดีครับ ADD Asia Channel ช่างไฟนอกตำรา อี พี นี้เราก็จะมาดูการอ่านค่าหรือวิธีการใช้ ดิจิตอลมิเตอร์หรือว่า Electronic Energy Meter กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้านครหลวงนะครับ กรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคต่างจังหวัดนะครับ ที่ได้มีการเริ่มทยอยเปลี่ยนจากมิเตอร์ แบบตัวเลขหรือแบบจานหมุนมาเป็นแบบดิจิตอลแล้วนะครับ ทีนี้ เราในฐานะผู้ใช้ไฟก็สามารถ ดูได้นะครับว่า ค่าต่างๆทางไฟฟ้าที่แสดงอยู่ที่ display เนี่ยมันมีค่าอะไรบ้างที่สำคัญสำคัญนะครับ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นค่าของหน่วยใช้ไฟสะสมหรือเหมือนตัวเลขที่อยู่ ที่มิเตอร์แบบจานหมุนที่มีตัวเลขอยู่นะครับ ที่นี่ก็จะเป็นตัวเลขดิจิตอลที่สะสมอยู่ตั้งแต่ ศูนย์หน่วยหรือว่าศูนย์กิโลวัตต์อาวนะครับ สามารถที่จะกด display ปุ่มที่เป็นสีน้ำเงินดูได้นะครับว่าค่าไฟฟ้าต่างๆนะครับ มีค่าอะไรบ้างนะครับ แต่ละโค้ดนะครับหรือแต่ละรหัสเนี่ยมัน แสดงค่าอะไรบ้างนะครับ เราก็สามารถกดดูได้นะครับ
มิเตอร์ไฟฟ้าแบบดิจิตอล ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อนะครับ ซึ่ง ปุ่มที่ใช้ในการกดเลื่อนเพื่อดูค่าทางไฟฟ้าก็อาจจะเรียกชื่อแตกต่างกันไปบ้างนะครับ แต่รหัสและความหมายค่าทางไฟฟ้าก็จะเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีวัตถุประสงค์เดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาและก็ชื่อเรียกของปุ่มกดเพื่อเลื่อนดูค่าทางไฟฟ้าของแต่ละยี่ห้อกันนะครับ ยี่ห้อ A เรียกว่าปุ่ม Display ยี่ห้อ B ก็เรียกว่าปุ่ม Display เช่นกัน ยี่ห้อ C เรียกว่าปุ่ม Display Select ยี่ห้อ D เรียกว่าปุ่ม Score เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกดรหัสต่างๆเพื่อดูค่าทางไฟฟ้ากันนะครับ
เรามาดูค่ามิเตอร์หลักๆนะครับที่จำเป็นนะครับที่ที่เราสามารถไปกดดูได้นะครับ สามารถไปดูได้ที่จอนะครับหรือก็สามารถกด Display ดู โค้ดและก็ดูค่าต่างๆทางไฟฟ้าได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ ไม่ผิดกฎหมายเงื่อนไขการไฟฟ้านะครับ ซึ่ง ในการดูค่าต่างๆของ ดิจิตอลมิเตอร์นะครับ เราก็สามารถดูค่าหลักๆได้นะครับ ทาง ซ้ายมือด้านบนสุดนะครับ ก็จะเป็นโค้ดนะครับ ส่วน ด้านล่างขวาสุดนะครับ ก็จะเป็นค่าทางไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปุ่มสีน้ำเงินนี้นะครับ เป็นปุ่ม display นะครับ ซึ่งสามารถที่จะกดดูโค้ดนะครับ แล้วก็ดู ค่าทางไฟฟ้าได้นะครับ อย่างเช่นโค้ดที่ขึ้น ศูนย์ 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 นะครับ ตรงนี้ก็หมายความว่าเป็น ค่ากิโลวัตต์อาวหรือว่าหน่วยไฟฟ้านะครับ ในการกด display ดูนะครับ เราก็สามารถกดไล่ รหัสโค้ด ดูไปได้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราลองกดดูกันนะครับ โค้ด ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นการแสดงวันเดือนปีปัจจุบันนะครับ แล้วก็โค้ด ศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นเวลาปัจจุบันนะครับ โค้ด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ก็เป็นกิโลวัตต์อาวหรือเป็นหน่วยไฟฟ้าที่สะสมมาตั้งแต่แรกเริ่ม ในการติดมิเตอร์นะครับ มิเตอร์ใหม่ก็จะเริ่มจากศูนย์นะครับ ซึ่งถ้าเทียบจากกับมิเตอร์จานหมุนหรือตัวเลขก็เป็นตัวเลขสะสมมานะครับ รหัส ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ ก็จะเป็น ค่าของกิโลวัตต์อาว หรือว่าหน่วยไฟฟ้าล่าสุดของรอบบิลนะครับ โค้ด ห้าศูนย์ศูนย์ ก็คือแรงดันไฟฟ้านะครับ สองร้อยสามสิบสี่ โวลต์ หรือว่า สองร้อยสามสิบ โวลต์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ นะครับ ก็จะ ขึ้นอยู่ประมาณนี้นะครับ ห้าศูนย์สาม ก็จะเป็นกระแสณปัจจุบันนะครับ ที่ ใช้ไฟอยู่ณปัจจุบันที่เรามีโหลดอยู่นะครับ แล้วก็โค้ด ห้าหนึ่งสอง นะครับ ก็จะเป็นค่า power factor นะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ
สามศูนย์ศูนย์ คือกิโลวัตต์อาวรวมขาออก ที่เป็นไฟจากโซลาร์เซลล์ ที่มีการขายให้กับการไฟฟ้านะครับ และ ศูนย์เก้าสาม คือกิโลวัตต์อาวที่ใช้ในปัจจุบันนี้หรือขณะนี้ที่มีโหลด ตารางนี้คือรหัสและความหมายค่าทางไฟฟ้าที่แสดงที่หน้าจอของ มิเตอร์ไฟฟ้าแบบดิจิตอลนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะกดปุ่มเพื่อเลื่อนดูรหัสและค่าทางไฟฟ้าต่างๆได้นะครับ
ถ้าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ